อ่ะนะครับเรื่องของนักเตะตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าก็มีตกงานกันเยอะมาก
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีทีมโดนหักเงินหรืออะไรอะไรนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ เราจะไปคุยนะครับกับทางผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะครับคุณทนุเกียรติจันชุมนะ
อืม ครับ
ครับคุณโยธินครับ
ครับซึ่งตอนนี้มาอยู่ในสายกับเราแล้ว
ครับ
เราจะมาดูถึงมาตรการของเกี่ยวกับภาครัฐกันบ้าง
ครับ
ว่าจะมีอะไรบ้างในการที่จะช่วยเหลือกันยังไงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่นักฟุตบอลตกงานหรือนักฟุตบอลบางคนไม่มีทีมเล่นอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ
ตอนนี้นะครับผอ.น้อยนะครับคุณทนุเกียรติจันชุมเข้ามาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้อยครับ
ครับสวัสดีครับคุณโยธินครับ
ครับแล้วก็คุณมนชัยนะฮะ
ฟังครับ
อืม
ครับ
ครับคุณใจครับ
ผอ.น้อยครับผมขอตอนนี้นี่ต้องบอกว่างานชุกมากไหมฮะนี่ทั้งที่เขา work from home กันแต่ตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยผมว่างานน่าจะชุกนะ
ก็พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีนะครับว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล
ครับ
นักกีฬาบุคลากรอยู่แล้วถือเป็นหน้าที่นะครับ
ครับ
นะ
ผมถามถึงเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือนักกีฬาเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยมีพวกสมาคมกีฬาเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเยอะเยอะขนาดไหนครับ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนจะถึงไปเข้าไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ครับ
มันจากสืบเนื่องจากที่มาของการประชุมคณะกรรมการกีฬาอาชีพ
ครับ
ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์นะครับที่มาเป็นประธานเนี่ยก็มีความห่วงใยบุคคลในวงการกีฬาอาชีพที่เป็นที่มาก่อนนะครับ
อืม ครับ
เมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาก็มีการประชุมกันว่าทางการกีฬาเองมีแนวทางที่จะ ช่วยเหลือ กับ บุคคลในวงการกีฬาอาชีพอันประกอบด้วยสมาคมกีฬาอาชีพ สโมสรกีฬาอาชีพ
ครับ
นักกีฬา
อืม
บุคลากรหมายถึงผู้ตัดสินโค้ชอะไรต่างๆและก็ ผู้จัดการแข่งขันกีฬาอาชีพอย่างไร นะครับอันนี้ท่านก็ให้การบ้านเรามา
อ่า ครับ ครับ
เมื่อวันที่ 20 นี่เองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของการกีฬาว่าเอาโจทย์นั้นมาทำเป็นมาตรการ นะครับ
ครับ
ว่านี่กำลังทำมาตรการอยู่
ครับ
นี่จัดใจไปนึกเอง หรือเขียนเองก็ใช่ที่นะครับ
อืม
ก็มีกรรมการท่านก็เสนอว่าเอาช่วงระหว่างนี้นะครับให้ไปเร่ง รับฟังความคิดเห็นของ ผู้เกี่ยวข้องอย่างผมเรียนเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เราก็เปิดการประชุม มา2 วันละเมื่อวานกับวันนี้ก็ได้ไป วันนี้ได้6เมื่อวานได้3 9นะครับ9สมาคมละ9ชนิดกีฬาละที่มาให้ข้อมูลกับเราว่า
อืม
ท่านนะครับมีผลกระทบอย่างไร
อืม
ครับ
จากเหตุการณ์สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ
อืม
บางกีฬาเลื่อนบางกีฬายกเลิก นะครับหรือบางกีฬากำลังแข่งอยู่ก็หยุด
อืม
เนี่ยนี่คือเหตุแล้วแต่ละกลุ่มก็จะมีผลกระทบนะครับซึ่งไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสมาคมแต่ที่หนักๆก็คือผู้จัดการแข่งขันกับนักกีฬาบุคลากรอันนี้ได้ผลกระทบหนัก
อืม อ่า อ่าฮะ
เราก็มาฟังข้อมูลวันนี้ทุกกีฬานะครับที่เราประชุมไปแล้วก็กำลังส่งรวบรวมข้อมูลซึ่งพรุ่งนี้ก็จะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ภายในอาทิตย์หน้าเราก็จะเอาข้อมูลนี้มากำหนดเป็นมาตรการแล้วเสนอท่านรัฐมนตรีพิจารณานะครับอันนี้
ครับ
คือสิ่งที่กำลังทำอยู่ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเสนอคณะกรรมการกีฬาอาชีพให้ความเห็นชอบ
อืม ครับ
แล้วก็ ประกาศให้บุคคลที่ประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือมายื่นคำร้อง นะครับท่านก็ประสงค์ว่ายื่นคำร้องกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือตามมาตรการที่จะออกมาเร็วนี้นะครับ
อืมอืม
มาตรการที่ช่วยผู้จัดก็คงอย่างหนึ่งมาตรการที่จะช่วยนักกีฬาและบุคลากรก็คงอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณดูทินครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่อยู่
ครับ อ่า
รวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ
นะครับถ้าพูดถึงจริงๆแล้วไอ้ตัวงบประมาณที่จะนำมาช่วยเหลือเนี่ยณตอนนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีงบประมาณส่วนนี้อยู่ไหมครับ
เรามีอยู่แล้วครับเรามีอยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่พอท่านรัฐมนตรีท่านได้ประสานนะครับไปที่กองทุนแล้วว่าถ้าที่เรามีอยู่แล้วไม่พอทางกองทุนก็พร้อมที่จะรับพิจารณาและ
ครับ
ครับ
ทางโน้นเองก็ทางกองทุนก็ตอนนี้กำลังออกหลักเกณฑ์ เพื่อเป็นการ เยียวยาเป็นการเฉพาะนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องไม่ปกติก็ต้องมีหลักเกณฑ์ ออกมาเฉพาะต่างหากนี่ทุกฝ่ายก็ทำงานคู่ขนานกันไป
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพื่อร่างกฎระเบียบมาตรการที่จะออกมา
ครับ
ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของนักกีฬาของบุคลากรของผู้จัดที่ถูกเลื่อนหรือยกเลิก หรือ ไม่จัดแล้วนี่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ทุกฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการอยู่ ซึ่งท่านกำชับให้เร็วนะครับให้เร็วหมายความว่าไงให้ บรรดาตัวเงินหรือความช่วยเหลืออื่นๆซึ่งไม่เป็นตัวเงินเนี่ย
อืมอืม
ถึงนักกีฬาโดยเร็ว
อ่
นะครับ
ครับ
า
อันนี้คือสิ่งที่ท่านเป็นห่วงนะครับ
อ๋อก็อาจจะไม่จำอาจตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เงินอาจจะเป็นเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณขาดเหลืออะไรในเรื่องสมมุติว่าพวกข้าวปลาอาหารหรืออะไรเนี่ยมาคุยกันหรือว่าอะไรอย่างนั้นตรงนี้อาจจะช่วยเหลือเร่งด่วนไปก่อนถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเหมือนเราช่วยเหลือค่ายมวยครับเมื่อวันก่อน
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็แจกข้าวสารแจกเจลล้างมือ
ครับ
หรือไปบริการพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อให้อันนี้ก็สุดแล้วแต่ที่ว่ามันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอะไรนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็สรุปได้ไปในวันจันทร์นี้น่าจะสรุปได้แล้วว่าวันนี้เองความต้องการเร่งด่วนมีอะไรบ้างนะครับ
พอน้อยผมถามนิดนึงนะฮะคือสมมุติว่าการให้ทางสมาคมกีฬาเนี่ยมาชี้แจงว่าเอ้ยแต่ละภาคส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบยังไง เอาตรงนี้ผมชี้ไปที่ฟุตบอลก่อนเลยเพราะฟุตบอลเนี่ยเป็นอาชีพและคนกำลังให้ความสนใจ
โอเค โอเค
นะฮะถ้าเกิดว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรเองและรวมไปถึงนักฟุตบอลเองพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาจะต้องขอความช่วยเหลือผ่านทางสมาคมที่เอาเรื่องไปนำเสนอการกีฬาหรือว่า
ครับ เปล่า
เขาสามารถยื่นได้เองเลย
ครับ เปล่าครับเราจะมีมาตรการอย่างนี้ครับ
อืม
แยกออกเป็นส่วนๆนะครับผู้ที่จะประสงค์
ฮะ
ขอความช่วยเหลือก็จะยื่นคำร้อง ผ่านช่องทางของตัวเองแล้วเราก็จะช่วยเหลือตรงไปเลยจะไม่ผ่านใครนะครับ
ครับ
หมายความว่าสมาคมก็จะเป็นสมาคมก็รู้ว่าท่านได้รับผลกระทบอะไร
อ๋อ อ่า
อืม
ท่านก็บอกเรามาแล้วก็จ่าย ช่วยสมาคม
อ่าอ่า
อืม
นักกีฬานะครับท่านก็มายื่นคำร้องท่านเกิดผลกระทบอะไรก็ชี้แจงเรามาแต่ถ้าจะขออะไรเมื่อมาผ่านสิทธิ์ไปก็จ่ายตรงไปที่นักกีฬาเลยเหมือนรัฐบาลนะครับจะไม่ผ่าน
อืม อ๋อ สโมสรด้วยอ่า
แต่สโมสรก็ตรงไปที่สโมสร
อ่าอ่า
ผมดูอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของนักกีฬาและสมาคมนักกีฬาและบุคลากรเนี่ยมันจะเหลื่อมๆกับสโมสร
ครับ
นะครับ
อืมอืม
เราจะจ่ายตรงไปที่นักกีฬานะครับ
อืม
อืม
ที่มายื่นคำร้อง
ครับ
นะครับกับเรา อันตรงนี้ก็จะไม่ไปเกี่ยวกับสโมสร นะครับก็เป็นการช่วยเหลือตรงไปที่นักกีฬาหรือบุคลากร
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ส่วนสโมสรเดือดร้อนอะไรที่นอกเหนือจากค่าตอบแทนของนักกีฬาเหล่านี้ท่านก็แจ้งความประสงค์มานะ
ครับ อืม
อืม
ครับเพราะจะแยกเป็นส่วนๆและช่วยเหลือตรงไปยังนักกีฬาหรือบุคคลตรงเป็นเรื่องๆไปจะไม่ไป
อืม
อืม
ผ่านให้ใครไปจะต่อนะครับ
คืออย่างนี้พี่น้อย
อันนี้ที่วางแนวไว้
ครับ
ครับ
คืออย่างนี้เพิ่มเติมนิดนึงว่าบุคลากรกีฬา จะมีการเยียวยาเฉพาะกลุ่ม13กีฬาอาชีพหรือเปล่าครับหรือว่านอกเหนืออื่นๆด้วยฮะ
มันมีอยู่สองส่วนนะครับในส่วนของ ผมที่รับผิดชอบก็เฉพาะกีฬา
อ่า
ชีพ13กีฬา
ครับ
ส่วนเป็นเลิศท่านก็ดูกีฬาที่เหลือนะครับว่าเป็น
อืม
อ๋อ
ยังไง
อ่าอ่า
คือมันมีอยู่ 3-4 ส่วนใช่ไหมครับเป็นเลิศอาชีพหรือภูมิภาคก็ดูนักกีฬาของที่โลกนะเป็นยังไงก็จะมีแต่ละฝ่ายไปดูของตัวเองว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ากลุ่มก้อนที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่
อืม ครับ
เดือดร้อนอะไร
อ่าฮะ
นะครับก็นำเสนอผู้รับผิดชอบอย่างของเรานี่ก็นำเสนอคณะกรรมการกีฬาอาชีพเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบ
อืม
อ่านะฮะมาต่ออีกนิดนึงนะครับผมจะถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของอย่างสมมุติว่ากรณีของนักฟุตบอล นักฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะยื่นเนี่ยจำเป็นบ้างจำเป็นไหมครับที่จะต้องลงทะเบียนเป็นนักกีฬาอาชีพกับเราก่อนหน้านี้ที่เราเคยประกาศไปว่าให้มาลงทะเบียนกับเรา
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงล่ะแล้วเป็นยังไงพวกที่ลงจะทำยังไง
เป็นคุณสมบัติข้อแรกเลยครับท่านจะต้องเป็นนักกีฬาที่จดแจ้ง
ครับ
อืม
นะครับกับการกีฬาไทยเพราะกฎหมายกำหนดไว้ชัดว่า นักกีฬานะครับเนื่องจากว่าพรบไม่ได้บังคับให้ท่านมาจดแจ้ง แต่การกีฬากฎหมายเขียนว่าถ้านักกีฬาหากประสงค์ ให้นะครับรัฐเข้าไปสงเคราะห์ช่วยเหลือนะครับต้องจดแจ้งเป็นนักกีฬาอาชีพ
อืม
กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ประเด็นก็คือว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ขึ้น
อ่า
อืม
นักกีฬาจดแจ้งนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เรา ก็วันก่อนนี้ก็มีพูดถึงเรื่องนี้ในคณะกรรมการกีฬาอาชีพนะครับ
ครับ
ทีแรกท่านก็มองว่าเอาเฉพาะนักกีฬาที่ ขึ้นทะเบียนนะครับถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนเราก็จะไม่ให้
อืม อ่า
ก็มีกรรมการหลายท่านก็มองว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่เคยคาดคิดเป็นสถานการณ์พิเศษ
ครับ อืม
ในกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนก็อาจจะเป็นพิจารณาล็อตแรกไป กลุ่มที่สองเราควรจะเปิดโอกาสให้นักกีฬานะครับขึ้นมาจดแจ้งกับเราเป็นเรื่องเป็นล็อตที่สอง
อ๋อ อืม
จะมีสองกลุ่ม
อืมอืมอืม
กลุ่มแรกที่พิจารณาไปก่อนสำหรับนักกีฬาที่ขึ้นทะเบียน
อืมอืม
แล้ว มีปรับเสมอแล้วนะครับซึ่งผมดูตัวเลขก็สัก700คนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เจ็ดร้อย
ของนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
อืม
จาก 3-4 พันคนเนี่ย
โอ้โห
ในส่วนที่เหลือ เราก็จะเปิด บริการให้ท่านได้มาจดแจ้งกับเรา
ครับ
ครับ
นะครับโดยผ่านระบบออนไลน์
อืม
นะครับ ที่ การกีฬาเราจะเปิดระบบนะครับภายในอาทิตย์หน้านี้เพื่อรองรับ บุคลากรหรือนักกีฬาที่จะมาจดแจ้งเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณยังไม่ได้จดแจ้งขึ้นทะเบียนกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณก็สามารถที่จะมาจดแจ้งได้นะตอนนี้ซึ่งเราจะเปิดให้
ครับ เพิ่มเติมเพื่อให้ได้สิทธิ์นะครับ
แล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือในกลุ่มแรกๆถูกไหมฮะ
เพราะ ใช่กลุ่มแรกที่ผมต้อง700กว่าคนก่อน
700 กว่าคนเนี่ยนะ
ที่สองจึงจะมาดูที่กลุ่มที่ว่าทีหลังนะครับ
ที่จดก่อน
ครับ
อ๋อ
ก็จะนำเสนอกรรมการว่า จะเปิดเพิ่มเติมให้นะครับ
อืม
อ๋อครับครับแล้วเขาต้องนำหลักฐานอะไรมาหมายความว่าเขาจะต้องใช้อะไรบ้าง
มันมีระเบียบว่าในการจดแจ้งอยู่ท่านไปดูในเว็บไซต์ของการกีฬาได้นะครับ
อืม
เว็บไซต์ของการกีฬาที่
ครับครับ
ดูเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ
อ่ะ
ผมเคยเรียนผมไม่ได้จดไว้เว็บไซต์อะไรท่านโยธินนะครับ
ไม่เป็นไรครับ อ่าครับไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเป็น
มันจะมีเว็บไซต์ของการกีฬาอยู่เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวคุณโยธินช่วยตามหาในเว็บไซต์นี้นะครับ
ครับ
ท่านสามารถไปดาวน์โหลดระเบียบการแข่งขัน ระเบียบการจดแจ้ง
อ่า
แล้วก็ ขั้นตอนยื่นอย่างไรเอกสาร มีอะไรบ้าง
อืม
ท่านสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
คือคือ
ครับ
เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับ
ได้ครับคือประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะในช่วงเวลาที่ฉุกเฉินแบบนี้แต่ว่าไอ้ประโยชน์จากการที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นนักกีฬาอาชีพหรือนักฟุตบอลอาชีพกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอะครับ
ใช่ เยอะแยะมากมายนะครับ
อ่า
อันที่หนึ่งวันนี้เองจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนี่ก็เกิดขึ้นแล้วอย่างวันนี้
ครับ
ครับ
สองนะครับในกฎหมายเขียนไว้เพียงว่าถ้าท่านถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ จากการกระทำของสโมสร จากการกระทำของสมาคม
อืม
อืม
ท่านสามารถร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการได้แต่ท่านต้องจดแจ้งก่อนนะครับ
อ่าอ่า
เราถึงจะรับ
อ่า
ครับ
หมายว่าเงินเดือนไม่ออกหรือจ่ายไม่ตรงเวลาหรือไม่ที่ตรงกัน
อืม
นะครับนอกเหนือจากท่านไปร้องที่ฝ่ายจัดแล้ว
อ่า
ท่านสามารถมาร้องที่การกีฬาไทยได้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยนะครับ บรรเทาความเดือดร้อนของท่านหรือแม้แต่วันนี้เองนะครับ เรื่องของนักกีฬาอาชีพแห่งชาติ คุณโยธินนึกภาพศิลปินแห่งชาติออกไหมครับ
ครับ
อันนี้นะครับกำลังจะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ถ้าเรื่องนี้ผ่านนะครับ
อืม
นักกีฬาที่จดแจ้งแล้วมีผลงานโดดเด่นประพฤติตัวเป็นแบบอย่าง
ครับ
ให้กับสังคมนี้ก็จะถูกนะครับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นนักกีฬาอาชีพแห่งชาติ
อืม
มีสิทธิประโยชน์นะครับมีค่าตอบแทนเป็นเงินก้อนมีค่าตอบแทนรายเดือนเอารู้ดีครับว่าท่านอาจไม่ต้องการแต่รัฐบาลก็อยากจะยกย่องเชิดชูเกียรติและมี
อืม
น้ำใจให้อยู่ส่วนหนึ่งเป็นรายเดือนเป็นรายก้อนเดี๋ยวระเบียบว่าอีกที อันนี้คือเห็นประโยชน์ชัดๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่านักกีฬาไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้จดแจ้งขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่ได้รับรางวัลนี้ถูกไหมใช่ไหมครับ
ก็ไม่มีสิทธิ์เลยครับไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์เลยและไอ้รางวัลนี้เนี่ยคือมันเป็นรางวัลที่ตั้งกันขึ้นมาใหม่ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำกันแบบนั้น
นะครับ ตามกฎหมายเลยครับตามกฎหมายเลยกฎหมายเขียนไว้ตามพรบกีฬาอาชีพนะครับ
อืม
เขียนไว้แต่ว่ามันจะต้องเป็น ระเบียบที่ให้ครม.เห็นชอบซะก่อนเป็นเรื่องใหญ่
อ่าอ่า
นะครับเพราะจะประกาศแต่ละคนเหมือนหนังสือแห่งชาตินะครับต้องมีกระบวนการมากมาย
อ๋อก็แล้วแต่ว่าปีหนึ่งอาจจะได้สองคนสามคนสี่คนก็ได้แล้วแต่ถูกไหมฮะ
ปีหนึ่งอาจจะได้1คนหรือไม่ได้เลยหรือได้3คน4คนแล้วแต่นะครับที่จะมีคุณสมบัติตามประกาศ
โอ้ โอ
ครับ
ที่เราจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ
้
อืม
พินพิน
ผมคิดว่าคงไม่ได้ถึง2 เดือนนี้ไม่น่าจะเกินนี้
ว้าว
เพราะเรื่องนี้ทำกันมาเกือบ2 ปีแล้วครับเรื่องนี้
ต้องติดทีมชาติด้วยนะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วเป็นแบบอย่างที่ดี
นะครับ มันมีหลักเกณฑ์อยู่ครับมีหลักเกณฑ์อยู่
อ่า
นะครับหลักเกณฑ์นี้ก็จะออกไปประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอันนี้เห็นชัดๆเลยที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องวงการกีฬาอาชีพระดับนักกีฬา
โอเค ได้ครับ โอ้ ครับ
และบุคลากรนะครับจะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ
อืม
ของบุคคลในวงการมากถ้าหากท่านได้รับการเป็นพิจารณาเป็นนักกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพแห่งชาตินะครับ
โอ้โห อืมคล้ายๆศิลปินแห่งชาติเลยนะ
สาขากีฬา
หลักการเป็นอย่างนั้นเลยครับหลักการเป็นอย่างนั้นเลย
อืมสาขากีฬา
หลักการเดียวกันเลยนะฮะ
นะครับ หลักการเดียวกันเลยครับ
อ่ะสุดท้ายครับพี่ผอน้อยครับผมจะถามนิดนึงว่าตอนเนี้ยถ้านักฟุตบอลเดือดร้อนสโมสรเดือดร้อนอ่ะเอาผมเน้นไปที่ฟุตบอลเพราะนี่เป็นรายการของฟุตบอล
ครับ
จะต้องนำหลักฐานอะไรไปให้การกีฬาแห่งประเทศไทยบ้างครับ
เดือดร้อนจากอะไรครับจากโควิดใช่
เดือด
เอาโควิดนี่
ไหมครับ
โควิดเนี่ยแหละครับโควิดเนี่ย
ใกล้ๆก่อนเลยใกล้ๆก่อนเลย
โควิดตอนนี้อย่างนี้ครับคุณ
เลย
ครับ
โยธิน ตอนนี้เรากำลังร่างเพื่อรวบรวมความเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวความชัดเจนอาทิตย์หน้าเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะนำ
มา
อืม
ความชัดเจนมาบอกว่า1ขั้นตอนมีอะไรบ้าง
ได้ครับ
ครับ
2หลักฐานที่ทำอะไรบ้าง
อืม
อัตราที่เราเตรียมไว้อะไรบ้างเดี๋ยวเนื่องจากวันนี้เป็นการเพียงแค่
ได้ได้ครับ
รวบรวมข้อมูลนำเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณา
ครับ
ผมยังไม่ได้ทำถึงตอนนั้นนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่
ได้ครับ โอเค
ซึ่งอาทิตย์หน้าคงจะมีความชัดเจนนะครับรวมถึงท่านจะ ติดต่อในเว็บไซต์ตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าผมจะมานำเสนอนะครับเพื่อเกิดความชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ ได้ครับได้ครับแล้วงั้นเราเจอกันอาทิตย์หน้าเรานัดกันตรงวันนี้เลยแล้วกันนะฮะวันนี้ของอาทิตย์
ครับ
ได้ครับคุณโยธินครับ
หน้านะฮะ <laughs>
ได้ ได้ครับด้วยความยินดี
จองคิวเลยครับเพราะผอ.น้อยนี่ช่วงนี้คิวงานเยอะ
ด้วยความยินดีครับก็ถือ เป็น โอกาสอันดีเลยครับต้องขอบคุณคุณโยธินที่เปิดโอกาสให้เราได้ประชาสัมพันธ์ช่องทางนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับเพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือนักกีฬาแล้วก็วงการกีฬาด้วยจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ครับครับผม
ครับช่วงนี้ขอขอบคุณนะครับผอ.น้อยคุณทนุเกียรติจันทร์ชุมนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ ด้วยความยินดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งดูแลเรื่องของกีฬาอาชีพโดยตรงฟุตบอลก็คือหนึ่งในกีฬาอาชีพนะตอนนี้จะพอจะสรุปให้ฟังได้
อืม
นะครับว่าเขาอยู่ในช่วงระหว่างการรวบรวมข้อมูลต่างๆความเดือดร้อนต่างๆของแต่ละฝ่าย
ครับ
เพื่อที่จะนำเสนอให้กับคณะกรรมการก่อนและหลังจากนั้นก็จะออกมาเป็นมาตรการในการที่จะช่วยเหลือนักฟุตบอลที่เขาจะช่วยเหลือเอานักฟุตบอลก่อนนะ
อืม
จะต้องลงทะเบียน
อืม
จดแจ้งเป็นนักกีฬาอาชีพโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น sat.or.th หรือไง Z อะ
ประมาณ
Z อะ
แซดเข้าไปดูมันจะมี
SAT อะ ลองเข้าไปดู
factor ย่อยนะครับอ่ะฝากนิดนึงว่าคือไม่ใช่เฉพาะนักฟุตบอลอย่างเดียวนะครับคือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ ก่อนที่มันจะมีกฎหมายกีฬาขึ้นมาแบบชัดเจนเนี่ยเขาจะมี
ครับ
13 ชนิดกีฬาที่เป็นกีฬาอาชีพนะครับสามารถลงทะเบียนได้นะครับคือก่อนหน้านี้เกิดประเด็นเยอะแยะขึ้นมากมายถ้าจำเคสขอนแก่นยูไนเต็ดหรือว่าหลายๆเคสเนี่ยก็มีการไปร้องเรียนกันที่หน่วยงานนี้ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม ครับ อืม
นะครับหลายๆเคสที่มันเกิดขึ้นอันนี้เราคุยเรื่องโควิดก่อนก็คือโควิดเนี่ยอย่างที่คุณโยธินบอกว่าเข้าไปดูรายละเอียดก่อน
ครับ
ว่าจะต้องทำยังไงแต่สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการสมัครเป็นสมาชิกนักกีฬาอาชีพของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ต้องลงทะเบียนจดแจ้ง
ใช่
คุณต้องจดแจ้งแล้วกันถ้าตอนนี้เนี่ยคุณยังไม่ได้จดแจ้งไม่เป็นไรคุณไปทำเถอะ
ครับ อืม ครับ
นะฮะมันดีกับคุณแน่ๆโดยเฉพาะการที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหาขึ้นมากับการที่คุณไม่ได้เงิน
อืม ครับ
นะหรือว่าคุณโดนเบี้ยวเงินหรืออะไรทั้งหลายแหล่ นะรวมไปถึงโควิดคราวนี้ด้วยแต่ว่าคนที่จดแจ้งก่อนแล้วเนี่ย700กว่าคนจาก
อืม
3,000 4,000 คนเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มแรกที่จะได้รับการเยียวยาถ้าคุณไปทำเรื่องร้องขอหลังจากอาทิตย์นี้นะ
ครับ ใช่
ประมาณอาทิตย์หน้าคุณดูมาตรการคุณฟังมาตรการก่อนแล้วคุณก็เอาไปทำว่าคุณจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรไปทำยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีการพิจารณาเป็นรายๆเลยแล้วก็เงินก็จะถูกส่งตรงให้เข้ากับนักฟุตบอลที่เดือดร้อน
คือแต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้โยธินคือเขาเปิดให้จดทะเบียนลงทะเบียนนักกีฬาต้องนานแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ย คือตอนนี้น่าสนใจคือตัวเลขแค่700คน นะครับ
น้อยนะ
น้อยมากนะฮะคือถ้าเทียบกับ13ชนิดกีฬาคือนักกีฬาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้สโมสรอาชีพก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ
น้อย ครับ
เพราะเขาไม่ได้ดูแลเรื่องของโควิดอย่างเดียว
ครับ
มันยังมีเรื่องอื่นๆที่จะอาจจะมีการเยียวยาหรือว่าหลายๆตัว
อ่ะ
นะฮะ